ท่านที่ทำร้านอาหารฟังคลิปนี้โชคดีแน่นอนครับอาอยากปังอยากรวยวันนี้มาผมเฉลยนะครับในเรื่องของวิธีการตั้งเตานะครับทุกคนครับวันนี้เรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องการตั้งเตา สมมุติเราหลายคนบอกเอออาจารย์เราสมมติเราเปิดร้านสมมติเราหันหน้าออกไปหน้าร้านเนี่ย เตาอยู่ซ้ายหรือขวาดีคำตอบอยู่ด้านขวามือดีที่สุดครับ เตานะฮะเตาสมมติเราเราหันหน้าไปหาลูกค้านะฮะเช่นจะเป็นของปิ้งย่างอาหารตามสั่งก็ดีเป็นร้านภัตตาคารอาหารอะไรก็ตามทีนะ ถ้าเตาไฟอยู่ด้านขวามือครัวนะฮะครัวไฟที่เราปรุงนะฮะอยู่ขวามือเนี่ยเราหันหน้าออกนะอยู่ขวามือนะแล้วลูกค้าเดินเข้าทางซ้ายมือถ้าเราหันหน้าออกอยู่ซ้ายมือเนี่ยแถวนั้นจะเป็นตู้แช่น้ำอย่างเงี้ยถือว่าดีที่สุดเห็นไหมนะฮะทุกคนครับนี่คือเคล็ดลับในเรื่องของการตั้งเตาไฟอย่างไรให้ปังไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กๆน้อยๆนะฮะแผงลอยก็ดีที่เขาทำอาหารตามสั่งขนมกูตงก๋วยเตี๋ยวให้เตาอยู่ด้านขวามือดีกว่าซ้ายมือครับย้ำนะฮะย้ำนะครับฉะนั้นไอ้ไอ้ซ้ายมือบางทีบางคนถูกโฉลกกับอาชีพก็ทำได้ก็ไม่ได้แปลกแต่ว่าถ้าตั้งอย่างที่อาจารย์ว่าถือว่าถูกหลักฮวงจุ้ยแล้วก็ยอดมันจะเพิ่มมูลค่าเพิ่มมากกว่าเท่านั้นเองครับทุกคนครับที่นี่มาเฉลยต่อนะครับว่า โต๊ะล่ะโต๊ะอาหารที่เราตั้งกินร้านอาหารนะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวแกงร้านอะไรเนี่ยฮะนี่ร้านอาหารแล้วนะฮะ โต๊ะแบบไหนดีที่สุดคำตอบคือโต๊ะไม้ฮะโต๊ะไม้จริงนะฮะก็เรียกไม้จริงเนี่ยนะฮะเป็นไม้จริงอย่างเงี้ยทำให้มันคงกว่านะครับแต่ถ้าโต๊ะกลมโต๊ะสังกะสีโต๊ะสแตนเลสอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าต้องการให้ลูกค้านั่งนานๆอย่างเงี้ยใช้โต๊ะไม้ไม้จริงนะฮะก็ใช้ว่าไม้จริงนะครับแต่เก้าอี้ก็ดูให้มันแน่นหนาอย่าไม่ใช่โยกไปโยกมาอย่างเงี้ยนะครับจะทำให้ลูกค้านั้นมาบ่อยแล้วก็มาซ้ำเหมือนความมั่นคงเหมือนอยู่บ้านของตนเองแล้วรู้สึกว่ารับทานอาหารเรามีความสุขครับอ่านี่มาเฉลยนะครับทุกคนครับสำหรับท่านที่ทำเรื่องร้านอาหารได้สองช้อยเลยนะครับหนึ่งเรื่องเตาไฟเรื่องสองเรื่องโต๊ะอาหารแต่อยากจะชมคลิปต่อไปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดแชร์ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปผมยังมีคลิปดีๆนะฮะมาเล่าเรื่องสู่ฟังเรื่องฮวงจุ้ยก็ดีเรื่องตัวเลขก็ดีแต่ถ้าอยากจะพูดคุยกับผม ผมมีช่วงไลฟ์สดช่วงบ่ายสองและหนึ่งทุ่มนะครับท่านก็สามารถเข้าไปดูไลฟ์สดของผมได้ดูในเรื่องของดวงอาชีพดูในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์วิเคราะห์เรื่องเบอร์โทรศัพท์ท่านดีหรือไม่อาชีพท่านถูกโฉลกหรือยังบอกวันเดือนปีเกิดแล้ววันนั้นอะไรอาจารย์ไลฟ์ก็จะแนะนำเลยนะครับจะเฉลยเนี่ยนะครับว่าเออดวงของคุณทำกับอาชีพนี้ถูกโฉลกไหมอย่างนี้มันดีไหมนะดีนะครับหรือท่านที่สนใจในเรื่องหมายเลขโทรศัพท์เบอร์มงคลเลขมังกรอยากให้อาจารย์จัดให้ก็ทักมาพูดคุยกันกดที่ลิงก์นี้ยินดีให้คำปรึกษา ผมซินแสริชาเซียอย่าลืมนะทั้งเพจทั้ง Facebook ทั้งอะไรใช้ชื่อคำว่าซินแสริชาเซียกดไปจะเจอหลากหลายทีเดียววันนี้ขอทุกคนร่ำรวยเฮงๆอย่าลืมทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยกับทุกคนทั่วหน้าด้วยนะครับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนครับวันนี้สวัสดีครับ